สวัสดีครับ ถ้าท่านผู้ชมกำลังหาบ้านตากอากาศต้องไม่พลาดบ้านหลังนี้ครับ มาพร้อมด้วยที่จอดรถในร่มได้ถึง 2 คัน มีสวนสวยๆ และก็สนามหญ้ากว้างมากครับ บ้านหลังนี้ที่ดินขนาด 130 ตารางวา มาพร้อมด้วยสระว่ายน้ำส่วนตัวขนาด4คูณ8เมตร และพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านอยู่ที่ 172 ตารางเมตร บ้านขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ราคาเพียง 8,900,000 บาทพร้อมเข้าอยู่เลยครับท่านผู้ชม บ้านมาพร้อมเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งให้เรียบร้อยเลยครับ และก็สวนสวยมาก ทางด้านนี้จะเป็น rain shower ครับ และห้องด้านนอกนะครับจะเป็นห้องอเนกประสงค์ สามารถทำเป็นห้องเก็บของ ห้องแม่บ้าน หรือว่าเป็นห้องทำงานก็ได้ครับ ห้องค่อนข้างที่จะกว้างโปร่งโล่ง ไม่อึดอัดครับ ทำเลหัวหินซอย 88 เข้าใจกลางเมืองเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นเองครับ หรือเพียงแค่ 6 กิโลเมตรถึงถนนเพชรเกษม บ้านมาพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ครบครันเลยครับ เพียงแค่ท่านผู้ชมหิ้วกระเป๋าเข้ามาเท่านั้นเอง ภายในบ้านนะครับ เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะเจอกับโซนครัวก่อนครับ โซนครัวก็มาพร้อมด้วยอุปกรณ์ครบครัน เครื่องใช้ไฟฟ้าครบเลยครับ มีเตาอบไมโครเวฟตู้เย็นให้ครบทุกสิ่งทุกอย่าง และโซนทางด้านนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นครับ ห้องนั่งเล่นค่อนข้างที่จะกว้างมากครับ บ้านหลังนี้ค่อนข้างโปร่งโล่งสบายเพดานสูง และโซนทางด้านนี้นะครับจะเป็นห้องนอนที่ 1 ครับ ห้องนอนนะครับเขามีการตกแต่งให้เรียบร้อยเลยครับ มีเตียงขนาด king size ครับ ห้องค่อนข้างกว้าง แล้วก็จะมีห้องน้ำส่วนตัว มาพร้อมด้วย rain shower ครับ ตกแต่งให้พร้อมเข้าอยู่เลยครับท่านผู้ชม และก็เขาก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้กับทุกห้องเลยครับ ตู้เสื้อผ้าก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มากครับ ส่วนอีก 2 ห้องนะครับจะอยู่ทางด้านนี้ครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมครับ ทางด้านนี้จะเป็นห้องนอนที่ 2 ครับ ห้องนอนที่ 2 ก็มาพร้อมด้วยห้องน้ำในตัว มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบครัน ตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยเลยครับ สามารถนะครับท่านผู้ชมเดินออกไปทางด้านนอกได้นะครับ เห็นสระว่ายน้ำมีระเบียงจากทางด้านนี้เลยครับ ส่วนห้องนอน master จะอยู่ทางด้านนี้ครับ ถ้าท่านผู้ชมต้องการดูภาพเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรหาเราได้นะครับที่ 0952946545 ครับ ห้องนอน master นะครับจะมาพร้อมด้วย rain shower และก็เป็นห้องที่ผมชอบมากที่สุดเลยครับ เพราะว่าห้องนอนกว้างมากเลยครับท่านผู้ชม เขาตกแต่งให้ครบหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ จบในที่เดียวไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยครับ มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ เตียงนอนขนาดใหญ่ครับ มีแอร์ติดตั้งให้เรียบร้อยทุกห้องเลยครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าครบ และที่สำคัญนะครับ ผมชอบมากเขาแถมทีวีเครื่องใหญ่ให้ด้วย และจากห้องนอน master นะครับสามารถเดินออกไปสระว่ายน้ำได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะครับ เราจะมีวิดีโอเพิ่มเติมของบ้านหลังนี้ให้ดูนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรหาเราที่ 0952946545 วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ